สามบุญใหญ่ที่ดวงวิญญาณพ่อแม่รอรับมากที่สุดคุณรู้หรือไม่ว่าบุญที่เราทำสามารถส่งไปถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับได้จริงไม่ว่าท่านจะอยู่ภพภูมิใดหากทำด้วยใจบริสุทธิ์บุญนั้นจะกลายเป็นของขวัญที่ส่งตรงถึงท่านได้ทันที หนึ่ง บุญจากการถวายสังฆทานนี่คือบุญที่มีกำลังมากที่สุดเพราะพระสงฆ์คือเนื้อนาบุญของโลกเมื่อเราน้อมศรัทธาและความกตัญญูไปถวายผลบุญจะเชื่อมถึงพลังพระรัตนตรัยแล้วส่งตรงถึงท่านได้จริงเหมือนเรื่องของพระโมคคัลลานะที่ช่วยมารดาพ้นทุกข์ได้ด้วยการถวายทานแล้วอุทิศบุญ สอง บุญจากการภาวนาการนั่งสมาธิเจริญสติแล้วแผ่เมตตาให้พ่อแม่เปรียบเหมือนการส่งแสงสว่างไปชำระความมืดในใจของท่านจิตที่สงบและบริสุทธิ์จะมีกำลังละเอียดและสามารถส่งถึงจิตวิญญาณของท่านได้โดยตรง สาม บุญจากการสวดมนต์หากสวดด้วยศรัทธาและจิตเมตตาจะเชื่อมต่อกับพลังแห่งพระรัตนตรัยบทสวดอย่างพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือชินบัญชรจะสร้างพลังบริสุทธิ์ที่ช่วยปัดเป่าพลังไม่ดีและเปิดทางให้ท่านไปสู่สุคติภูมิหัวใจสำคัญคือบุญไม่เคยหายไปไหนเพราะกลไกที่เรียกว่าอนุโมทนาจะทำให้ดวงวิญญาณของท่านได้รับบุญทันทีที่เกิดความปิติยินดีเพียงเราทำบุญด้วยความรักความกตัญญูและความตั้งใจจริงพลังบุญนั้นจะเดินทางไปถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับได้อย่างแน่นอน